มีประจำเดือนอาจารย์สุภาพสตรีอาจารย์ครับมีประจำเดือนแบบกระปิดกระปอย
อืม
นะฮะ เราเนี่ยจะอาบน้ำยกฮะดัษบ่อยๆ
อืม
ได้ไหมครับเพื่อที่จะได้ ทำละหมาดอาจารย์
อ๋อพี่น้องไม่จำเป็นต้องอาบน้ำยกฮะดัษหรอก
ฮะ
เราเป็นเลือดเสียใช่ไหม
เขาบอกมันมีมาแบบกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยอย่างเงี้ยอาจารย์
เป็นเลือดเสียหรือประจำเดือน
เขาถามว่าเป็นประจำเดือนนะอาจารย์
คือถ้าเป็นประจำเดือนแล้วเนี่ยไปอาบน้ำยกฮะดัษบ่อยๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อืม
ก็มีสิทธิ์นั่นแหละที่จะอาบน้ำได้แต่ว่าคำนึงถึงความเปลืองน้ำสักนิดหนึ่ง
ฮะ
นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะอาบน้ำยกฮะดัษมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มาละหมาดไม่ได้ <laughs> มาละหมาดไม่ได้นะครับแล้วก็มาทำอิบาดะห์นะครับที่เรียกว่าละหมาดนี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องอาบนะถ้าขันเนื้อขันตัวเหนียวเนื้อเดี๋ยวตัวก็อาบไปไม่มีปัญหา
ฮะ
นะครับสามารถที่จะทำได้แต่คำนึงถึงความเปลืองสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับถ้าท่านรู้สึกกลิ่นตัวเหม็นก็อาบไปไม่มีปัญหานะครับ
ฮะ